สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ วันนี้จะพามาเลาะตลาดบ้านหัวนาครับ นี่ครับ ตลาดนัดสี่แยกหัวนาครับ ตำบลหัวนา อำเภอเขมราฐครับ จังหวัดอุบลราชธานี นี่ครับบรรยากาศ คนก็จะหลายๆ แบบนี้แหละครับ เช้าวันหยุดเนาะครับเนาะ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็มาจ่ายตลาด
อย่าลืมซื้อต้นดอกติ้วด้วยนะ อย่าลืมนะ อย่าลืมซื้อต้นดอกติ้วนะ
อันนี้มันเป็นของพื้นบ้านเฮา
ครับ
อารามหลวงอันงามโก้พิมพิสารถวายบาท มหาราชเอาสวนถวาย สวนบ่อนนี้เป็นสวนไผ่อันสวยงาม จึงได้นาม
โอ้ ปลาเข็งมาตัวใหญ่แท้ <laughs> ตัวใหญ่เนาะ ปลาเข็งโลละ 100 ครับ ปลาหมอ ปลาหมอ ภาษากลางเพิ่นเอิ้น บ้านผมเอิ้นปลาเข็ง
หลานสาวหรือหลานชาย
โตส่ำ 3 นิ้วพุ้นครับ
หลานสาว
นี่ผักครับผม ผักสดๆ ผักบ้าน คนหลายแบบนี้แหละ ปูนาครับ ได้แต่ปูมาขายเนาะแม่ รับเพิ่นมาบ่ครับ อาหารป่าครับ ผักหวานครับ แมงจีนูน แมงจีนูน ผักหวานครับ หน่อไม้ก็มี ร้านนี้มีแต่ของป่าครับ โอ้ จักจั่นครับ จักจั่น จักจั่น เนี่ยครับ จักจั่น
ไป ไป ไป
เขาเจ้าซื้อจักจั่นครับ จักจั่นป่า จักจั่นขาว แซ่บเด้อครับ จักจั่นขาว แม่ค้าทางนี้คือนางเหงาแท้ <laughs> ดอกติ้วครับ ดอกติ้ว ข้าวโพด ข้าวโพด ข้าวเหนียว ผักละขมครับ ตัวนี้ผักหนาม
ผักหนามจ้ะ ผักหนาม นั่นยอดมะกรูด นี่ผักนางขม นางขม
อยู่แต่เฮากดไลค์กดแชร์ให้
ว่า FC บ่พ่อใหญ่
สวยเพิ่นนั่น
ขอบคุณหลายๆ ครับ
ได้นำบ่เมื่อกินไม่แต่
จีนูนกับกะปอมครับ กะปอมคอแดง ไข่มดแดง โอ้ ตัวนี้นกเลยนะ ตั๊กแตน ตั๊กแตน ปลาครับ ปลาเขื่อนดอนโดบ่นี่แม่ ปลาเขื่อนดอนโดบ่ โอ้ เบิ่งครับนี่ ปลาเขื่อนดอนโดเด้อครับนี่ เพิ่นใส่มองมา
สามมื้อได้แม่ เขื่อนดอนโด
ครับ ครับผม
บักม่วง ขนมมก ขนมมก บักหอยครับ บักหอย คือนั่งเงียบแท้แม่ใหญ่ บ่ได้ขายบ่ <laughs> สวัสดีครับ ผักติ้ว ผักติ้ว ผักอีหยังนี่ครับนี่
ผักขมค่ะ
ผักขม
ผักขมบ่แม่น
ผักขม
มันผักขม มันเป็นผักกาดบ้านเฮา
อ๋อ
บาทจ้า
โอ้ อีหยังนี่ครับ ผักขี้เหล็กบ่
ผักขี้เหล็กจ้ะ
นี่ครับ ผักขี้เหล็ก
บาทต้องทำนี่แล้วค่ะ เพราะมันมีผล
ไข่มดแดงครับ
10 บาทจ้า
ไข่มดแดงกองละ 50 มีแต่ไข่ตรงๆ พี่น้อง เบ้า เบ้า เบ้า
ไก่ค่ะ
บักยางครับ บักยาง ได้แต่ของป่ามาขายเว้ย จักจั่น แมงจีนูนตัวนี้ นี่ครับ ของบ้านๆ เฮา หน่อไม้
บ่มีใจเนี่ยบอก
ผักหวาน ผักหวาน
บ่ให้ฝาก บ่ให้ฝากอยู่
ผักหวานงามๆ ครับ
เออ
นี่นะครับ บรรยากาศตลาดวันอาทิตย์ ตลาดเช้าบ้านหัวนานะครับ บ่าวโต้งก็จะขอจบแค่นี้เด้อครับ คลิปนี้ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ